เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สิบเก้า ตุลาคม วันนี้ครับมาเริ่มต้นกันที่เรื่องว่าที่นายใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรากันต่อที่ตอนนี้กระแสที่ว่าใครจะเข้ามาเป็นกุนซือคนต่อไปของทีมนั้นยังไม่ทุเลาลงเลยแม้แต่น้อยครับถึงแม้กุนซือตัวเต็งอย่างโทมัสทูเคิลเพิ่งจะรับงานคุมทีมชาติอังกฤษไปไม่กี่วันก่อนส่วนตัวเอริค เทนฮากเองก็เพิ่งจะให้สัมภาษณ์ก่อนเกมกับเบรนท์ฟอร์ดไปหมาดๆนะครับว่าเขาก็ยังมั่นใจในตำแหน่งของตัวเองครับว่าปลอดภัยดีและเขาก็ยังไม่ได้ยินอะไรจากบอร์ดของทีมที่เกี่ยวข้องกับการจะไล่เขาออกจากตำแหน่งเลยแม้แต่น้อยด้วยทั้งนี้ครับต่อเนื่องกับเรื่องดังกล่าวก็มีรายงานเข้ามาจากทางคริสเตียนฟอกนักข่าวของบิลสื่อดังของเยอรมันและก็เทียร์หนึ่งฝั่งบาเยิร์นมิวนิกได้ออกมาคอนเฟิร์มว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความสนใจในตัวยูเลียน นาเกลส์มันมาโดยตลอดครับและก็อยากจะได้กุนซือหนุ่มรายนี้เข้ามาคุมทีมด้วยแต่โอกาสนั้นยังไม่เกิดขึ้นนอกจากนี้กับรายงานเสริมนะครับก็ยังกล่าวไว้อีกว่าตัวของนาเกลส์มันนั้นมีความคิดและก็มองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเป็นหนึ่งในสถานีต่อไปของเขาเช่นกันครับอย่างไรก็ตามแฟนผีคนไหนที่ฝันหวานไปไกลว่าอยากจะได้ตัวนาเกลส์มันมาคุมทีมในช่วงนี้หรือว่าซัมเมอร์หน้านั้นคงต้องทำใจก่อนครับเนื่องจากมีการยืนยันแล้วว่าเจ้าตัวไหนยังไม่คิดอำลาตำแหน่งนายใหญ่ทีมอินซีเล็กเยอรมันในเร็ววันนี้และก็ต้องการอยู่กับทีมจนครบสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบหก หรือว่าอีกประมาณ สอง ปีด้วยกันนั่นเองครับมาต่อกันที่อีกรายงานเรื่องผู้จัดการทีมนะครับคราวนี้มากับรายงานของทางฟลอเรียนเพเทนเบิร์กซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งนักข่าวโตเป้งแห่งแดนอินซีเหล็กโดยเจ้าตัวครับได้ออกมาเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองรูเบนอาโมริมอีกหนึ่งกุนซือหนุ่มของสปอร์ติ้งลิสบอนเป็นตัวเลือกถัดไปของสโมสรมากกว่าหากว่าจะมีการปลดเอริค เทนฮากออกจากตำแหน่งเพราะว่าสามารถที่จะแต่งตั้งได้เลยหากว่ามีโอกาสในช่วงซัมเมอร์ต่อไปครับเพราะเจ้าตัวก็พร้อมที่จะอำลาทีมดังของโปรตุเกสอยู่แล้วแถมประวัติการคุมทีมที่ผ่านมาก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับ เราไปต่อกันที่เรื่องข่าวดีของทีมก่อนเกมกับเบรนท์ฟอร์ดคืนนี้กันหน่อยครับหลังจากที่เราทราบกันแล้วว่านูแซมัสวาอุยฟูลแบ็กคนสำคัญเนี่ยพร้อมจะลงเจอทีมผึ้งน้อยและล่าสุดครับเอริค เทนฮากก็เผยอีกหนึ่งข่าวดีเมื่อเจ้าตัวยืนยันว่ามานูเอล อูการ์เต้แดนกลางตัวใหม่ที่มีอาการบาดเจ็บติดตัวกลับมายังสโมสรด้วยระหว่างกลับไปรับใช้ทีมชาติอุรุกวัยก็จะเป็นอีกคนนึงครับที่ลงเล่นในเกมนี้ได้เช่นกันหลังเจ้าตัวผ่านความฟิตและก็พร้อมจะลงสนามช่วยทีมอย่างแน่นอนแล้วครับ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากกับการพูดถึงอัลบาโร ฟาร์นันเดสแบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่สโมสรปล่อยให้กับเบนฟิก้าทีมยักษ์ใหญ่ของโปรตุเกสแบบถาวรไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัวประมาณ หก ล้านยูโรและตอนนี้ครับเจ้าตัวกำลังโชว์ผลงานได้ดีจนมีข่าวว่าหลายทีมกำลังให้ความสนใจรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อาจจะดึงตัวกลับมาร่วมทีมด้วยทั้งนี้ครับต่อประเด็นดังกล่าวเอริค เทนฮากก็ได้ถูกสอบถามเช่นกันโดยเจ้าตัวครับก็ยืนยันว่านี่เป็นสิ่งที่สโมสรทำได้อย่างถูกต้องแล้วที่จะให้นักเตะได้มีพัฒนาการอย่างดีที่สุดเพราะขืนอยู่กับทีมต่อไปเจ้าตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้รับโอกาสมากมายขนาดนี้ก็ได้และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้แนบออปชั่นซื้อกลับเข้าไว้แล้วครับตอนขายออกไปซึ่งกับเรื่องนี้ครับเอริค เทนฮากก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า จนถึงตอนนี้ผมคิดว่ากระบวนการนี้ของอัลบาโร เฟร์นันเดสสมบูรณ์แบบมากนะ เราปล่อยยืมเขาให้กับเปรสตัน จากนั้นก็ปล่อยให้กับกรานาดายืมตัว แต่เขาก็ไม่ได้ลงสนามมากนัก และแน่นอนว่าเราคอยสังเกตเขาอยู่ตลอดเวลาเมื่อเราอยู่ที่นี่ และในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเราก็มีโอกาสจะขายเขาออกไป แต่เราก็มีเงื่อนไขซื้อกลับแนบไว้ด้วย ดังนั้นเราจึงควบคุมสถานการณ์นี้ไว้ได้ และผมคิดว่านั่นคือสิ่งที่เขาต้องการนะ จากเปรสตันแล้วก็ไปลาลิก้าแล้วก็ไปโปรตุเกสกับเบนฟิก้า ทุกครั้งก็เป็นการก้าวขึ้นไปสู่สโมสรที่สูงกว่า และก็ลีกที่ดีกว่าด้วย ตอนนี้เราต้องดูแลและประเมินสถานการณ์ของเขาว่าสามารถเป็นตัวเลือกสำหรับเราได้หรือไม่ในอนาคต แต่การเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่าย การจะเล่นในพรีเมียร์ลีกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันไม่ใช่เรื่องง่าย คุณต้องการประสบการณ์และก็การพัฒนา และแน่นอนว่าคุณจะได้รับการพัฒนาจากการได้ลงเล่นกับสโมสรที่ดีกว่า และก็ในลีกที่ดีกว่าด้วย เราไปต่อกันที่ประเด็นของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันกันบ้างนะครับ ที่เพิ่งจะมีข่าวใหญ่โตไปหมาดๆว่าสโมสรเพิ่งจะยกเลิกตำแหน่งทูตสโมสรของเจ้าตัว พร้อมกับยกเลิกเงินค่าจ้างประมาณ สองจุดหนึ่งหก ล้านปอนด์ต่อปีของป๋าด้วย ที่รับมากว่า สิบ ปีแล้ว จนกลายเป็นกระแสที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางในหมู่แฟนบอลของแมนยูไนเต็ดและก็อาจจะรวมถึงกลุ่มแฟนบอลทีมอื่นๆด้วย ว่านี่อาจจะเป็นการปฏิบัติที่มันดูไม่ให้เกียรติป๋าเฟอร์กี้ไปหรือเปล่าอย่างไรก็ตามครับทางเอริค เทนฮากก็คิดว่าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนั้นยังสำคัญต่อแมนยูไนเต็ดอย่างมากเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงแน่นอน ซึ่งกับเรื่องนี้ครับเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า แน่นอนว่าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาสร้างแมนยูไนเต็ดขึ้นมาจากจุดที่สโมสรเป็นอยู่ในปัจจุบัน และมันก็ส่งผลกระทบต่อเราเป็นอย่างมาก แต่ในอีกด้านหนึ่งเราก็รู้และเซอร์อเล็กซ์เองก็รู้เช่นกันว่านั่นคือสิ่งที่เขาต้องการ เขาอยากจะเห็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมที่ชนะ และผมก็แน่ใจว่าเขาพร้อมจะให้คำแนะนำอยู่เสมอ และในระยะสั้นเราจะต้องการเขาอย่างแน่นอน เหมือนอย่างที่เราเคยทำในช่วง สอง ปีที่ผ่านมานั่นแหละ หลังจากนั้นครับเอริค เทนฮากก็ถูกถามต่อว่าความสำเร็จของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันจะส่งผลต่อความคาดหวังที่มีต่อแมนยูไนเต็ดยุคใหม่อย่างไรบ้าง ซึ่งกับประเด็นนี้ครับทางเอริค เทนฮากก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ตอนนี้ต้องบอกว่าเรายังไม่สามารถเทียบมาตรฐานที่เขาตั้งเอาไว้ แต่เราก็ยังได้แชมป์มาครองนะในช่วง สอง ปีที่ผ่านมากับ สอง แชมป์จำไว้นะ หก ปีก่อนสโมสรแห่งนี้ไม่ได้แชมป์อะไรเลย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรากำลังกลับมาแล้ว แต่แน่นอนว่าเรายังไปไม่ถึงจุดนั้น แต่สิ่งที่สำคัญมากก็คือเราต้องทำให้กระบวนการทั้งหมดน่ะถูกต้อง และเราสามารถสร้างทีมที่สามารถจัดการผู้เล่นที่ดีสุดลงสนามได้ ผมจะไม่คิดว่าเราจะต้องใช้เวลาอีกกี่ปีนะ แต่ผมอยากจะชนะทุกเกมมากกว่า และผมอยากจะให้ทุกซีซั่นประสบความสำเร็จด้วยการคว้าแชมป์ ผมคิดถึงเรื่องนี้อยู่ตลอด และก็คิดว่าเราต้องการชนะในเกม และเราในฐานะทีมที่ต้องทำได้ตามมาตรฐานเพื่อชนะทุกเกมด้วย จากนั้นแล้วคุณก็จะไปถึงจุดนั้นได้ นั่นคือสิ่งที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันตั้งไว้สำหรับสโมสรแห่งนี้ สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือถ้าไม่มีสโมสรใดในโลกที่คาดหวังไว้สูงเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกแล้ว และนั่นก็เกิดขึ้นตั้งแต่ยุคของเซอร์อเล็กซ์แล้วด้วย และพวกเราที่เหลือที่ตามมาก็ต้องรับมือกับเรื่องนี้ให้ได้ แต่ก็ถือเป็นเรื่องดีนะ เพราะนี่แหละคือเหตุผลที่ผมอยากมาอยู่ที่นี่ มันเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ แต่เราก็ยังต้องการรักษามาตรฐานสูงสุดในทุกขั้นตอนเอาไว้ และแน่นอนว่าเราไม่ได้อยู่ที่นั่นในทุกขั้นตอนเท่าไหร่ เราไม่ได้มีโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือว่าแชมเปี้ยนส์ลีกจนถึงตอนนี้ แต่นั่นคือความทะเยอทะยานที่เราจะพยายามไปให้ถึง นั่นแหละคือความคาดหวัง และเราก็ยังสามารถคว้าถ้วยรางวัลมาครองได้บ้าง จากช่วง สอง ปีที่ผ่านมา เรามาปิดท้ายกันอีกประเด็นนะครับ กับการที่เอริค เทนฮากได้พูดถึงการเข้ารับงานกุนซือทีมชาติอังกฤษของโทมัส ทูเคิลยอดกุนซือชาวเยอรมันที่เคยเป็นแคนดิเดตสำคัญในการเข้ารับงานที่กองทัพปีศาจแดงแทนที่เขาอยู่ตลอดครับในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งเอริค เทนฮากเนี่ยครับก็ได้ให้ความเห็นถึงการเข้ารับงานกุนซือทีมชาติอังกฤษของโทมัส ทูเคิลเอาไว้ว่า ผมคิดว่านี่คือทางเลือกที่ดีมากจากสมาคมฟุตบอลอังกฤษ เขาเป็นผู้จัดการทีมระดับท็อปและก็พิสูจน์ตัวเองมาแล้ว ด้วยการสร้างยอดทีมที่คว้าแชมป์ได้สำเร็จ อังกฤษไม่เคยคว้าแชมป์เลยนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกหก ดังนั้นผมคิดว่านี่คือการแต่งตั้งที่ดีมาก ที่จะพาทีมบรรลุเป้าหมายได้ เพราะว่าอังกฤษมีนักเตะระดับโลกที่พร้อมสำหรับการสร้างทีมอยู่แล้ว และพวกเขานะก็มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ยูโรหรือว่าฟุตบอลโลกหลังจากนี้อย่างแน่นอน และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารของสโมสรแมนยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบค่ำประจำวันที่ สิบเก้า ตุลาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ